คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนชอบใช้ AI ในการแบบเจนรูปภาพออกมาแล้วก็เอาไปโพสต์ใน Facebook อะนะครับ ซึ่งมีคนสงสัยนะ สงสัยแต่ไม่ถามสงสัยแต่ว่าไม่พยายามหาคำตอบอะนะครับผม แล้วก็ผมได้ไปถามดูนะครับว่าทำไมต้องทำลักษณะแบบนี้ด้วยทำไมต้องใช้ AI เจนรูปภาพมาด้วย เขาตอบว่า มันเห็นคนอื่นทำตาม แบบนี้นะครับกันมาเป็นทอดๆก็ทำตามแบบนี้ไป อยากสร้างรายได้เหมือนคนอื่นบ้าง ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็น รากฐานที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆในสังคมไทยเราเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดที่เราโดยทั้งหมดนะครับ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยการปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความคิดที่แตกต่าง แล้วก็ไอเดียที่มันใหม่ ๆเข้ามานะครับ อันเนื่องมาจากว่า ในสมัยก่อนตอนเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี อยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนเรานะครับแล้วบังเอิญว่าเราเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างไปจากกลุ่มเนี่ยเราจะเป็นตัวประหลาดทันที เราจะเป็นคนที่คนในกลุ่มไม่ยอมรับนะครับ แล้วก็จะแบบถูกแยกออกจากคนอื่น เพราะว่าความคิดเราประหลาด นะครับ แต่ในโลกธุรกิจนะครับ ถ้าทำในสิ่งที่เหมือนกัน แล้วก็ใครที่มี ไอเดียที่แตกต่างเนี่ยนะครับ คนนั้นรวยครับ คนนั้นจะมีจุดสนใจไฟจะส่องมาที่คนคนนั้นครับ เพราะว่าเขาแตกต่าง อะไรที่เหมือนกันเกินไปทุกอย่างเป๊ะๆนะครับ ทำเหมือนคนรอบข้างเป๊ะๆเลยเนี่ย ไม่มีความแตกต่างเลยเนี่ยนะครับ ก็กลืนไปกับเขาเลยนะครับ ไม่มีอะไรโดดเด่นแล้วสุดท้ายก็จะหายไปพร้อมๆกันทั้งแพ็คนั้นเลยนะครับ แต่เหมือนกับว่าคุณขายของในงานวัดงานหนึ่งนะครับ ทุกคนจัดบูธหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเพียงแค่คุณทำร้านให้สว่างกว่า นะครับ ดูสะอาดกว่า แล้วก็มาแค่นี้ก็ดูโดดเด่นกว่าแล้ว ยอดขายคุณคิดว่ายังไงคุณคิดเอาเองแล้วกันนะครับ มีโอกาสที่จะดึงลูกค้าเข้าหาร้านคุณได้มากกว่าแน่นอนนะครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่คนที่ชอบโพสต์แบบ ข้อความรูปภาพ ที่ใช้ AI Gen เหมือนคนอื่นนะครับ ผมตอบคำถามให้ก็ได้ครับว่า คือรูปภาพณเวลานี้นะครับ สามารถทำเงินได้ดีมากๆครับ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วย แถมการเขียน Storytelling ที่น่าอ่านแบบในโพสต์ดังๆนะครับผม เขาใช้ AI เจนรูปภาพมาเพื่อประกอบให้คนที่อ่านใน บทความของเขา ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาเลยใช้ AI ในการเจนรูปภาพมาพร้อมกับบทความที่น่าอ่านของเขา ที่เขามีการเขียน Storytelling แบบเรียบเรียงมาแล้วทำให้เขาสามารถรับเงินได้เป็นกอบเป็นกำนี่คือที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับ นะแล้วก็มีหลาย ๆ เพจเนี่ยทำได้ดีมาก ก็โกยเงินกันไป หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นคนดังเนี่ยโพสต์รูปภาพอย่างผมติดตามอยู่คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ รูปภาพเขาสามารถทำเงินได้เยอะมากจากรูปภาพ จาก ในโพสต์ต่างๆของเขานะครับเขาทำเงินได้เยอะมากจากรูปภาพจากข้อความจากบทความที่เขาเขียนไว้ นะครับนั่นคือเหตุผลที่เขา ทำเงินจากรูปภาพได้เยอะนะครับแล้วก็จากเพจเนี่ยที่เขาทำเพจขึ้นมาแล้วใช้ภาพ Gen AI เนี่ยเพื่อประกอบเรื่องเล่านะครับเขาทำเงินจากรูปภาพได้เยอะที่ได้ตัดภาพมาคือ คนที่เขาขายคอร์สเนี่ยนะก็จะว่าเขาผิดโดยก็ไม่เชิงนะครับมันอาจจะไม่ได้ผิดที่เขาอะนะครับเขาก็สอนวิธีการ gen รูปภาพ gen AI ใช้ประกอบเรื่องราวเหมือนที่เรา พยายามใช้ตัวเราเองนะครับไปเข้ากับ AI ประกอบเป็นรูปภาพขึ้นมา เพื่อที่คุณจะต้องเอาไปต่อยอดในการเขียนเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้คนนะครับผมมา กดไลค์กดแชร์อะไรรูปภาพของคุณนั่นแหละนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณเอาภาพคุณเองไปทำด้วย AI มาทั้งดุ้นเลยแล้วคุณก็มาโพสต์หน้าเฟซตัวเองนะครับ ในครั้งแรกๆเนี่ยมันว้าวอยู่เพราะว่าคนนะไม่ค่อยทำเขาก็จะมากดไลค์กดแชร์แล้วก็มากดติดตามให้คุณในครั้งแรกๆนั่นแหละนะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อคนทำเยอะๆขึ้นปั๊บเนี่ยประสิทธิภาพในการทำเงินมันไม่เกิด มันก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับเนื่องจากว่าทุกคนสามารถทำได้ทุกคนรู้แล้วว่า AI ใช้ prompt ตรงไหน gen ออกมาแล้วก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับถ้าวันนี้คุณทำแบบเดิมอยู่สุดท้ายคุณก็จะถูกกลืนหายไป กับกาลเวลานั่นเลยนะครับกับช่วงเวลาแบบนี้นั่นแหละแต่ถ้าวันนี้นะคุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณใช้ AI ที่ gen รูปภาพคุณออกมาแล้วคุณเขียน storytelling เรื่องราวเล่าเรื่องราวออกมาคุณจะเริ่มเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างจากพวก คุณจะเริ่มแตกต่างจากคนในกลุ่มคุณและคุณจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีในโลกธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่สุดท้ายคุณจะมีภาพจำจากคนที่เข้ามาดูโพสต์ของคุณนะครับเขาจะจำคุณได้เขาจะรู้ว่าคุณจะโพสต์คอนเทนต์ประมาณนี้ถ้าเขาชอบเขากดติดตามถ้าเขาแบบรู้สึกถูกใจเขาจะแชร์ทันทีโดยที่เป็นธรรมชาติของเขาเลยไม่ต้องไปบังคับใครว่าช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะแทบไม่ต้องแบบนั้นเลยนะครับเขาจะแชร์โดยอัตโนมัติในโพสต์ในข้อความนั้นๆนะครับผมแต่ว่าบางทีการใส่ข้อความ call to action เนี่ยแบบกดไลค์หน่อยกดแชร์หน่อยหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับกดแชร์เลยอะไรแบบเนี้ย นะครับมันจะทำให้การที่เป็นจิตวิทยานะครับทำให้คนกดแชร์แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคอนเทนต์คุณดีจริงไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เขาพร้อมที่จะแชร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เวลาคุณจะโพสต์นะครับข้อความเป็น AI ถ้าคุณโพสต์เอามันไม่ได้เอาตังค์เนี่ยก็ทำเลยครับไม่ติดคุณเอาเลยลุยเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณจะโพสต์เพื่อเอาเงินนะครับควรจะต้องใส่ storytelling ควรใส่ detail เข้าไปอีกมากๆนะครับแล้วประสิทธิภาพมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็แนะนำจากคนที่ทำออนไลน์เพราะว่าผมมีคนที่ติดต่อเข้ามาในช่วงนี้ ก็เยอะนะครับเยอะที่จะให้ผมแบบเปิดคอร์สสอนหรือว่าอยากให้ผม ให้คำปรึกษาอะไรแบบนี้จริงๆผมก็อยากทำนะงานแนวนี้ผมก็อยากทำเหมือนกันแต่ว่าธุรกิจผมก็ สำคัญเหมือนกันนะครับผมรักธุรกิจยิ่งกว่าชีวิตผมอีก ผมไม่มีเวลานะครับผมอยากจะทุ่มเททุกๆอย่างทั้งความคิดทั้งไอเดียทั้งสมองลงไปที่ธุรกิจของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมรับ consult ใครหรือว่าให้คำปรึกษาใคร อารมณ์จะประมาณว่า ผมอยากให้เขาสำเร็จนะครับผมก็จะเอาความคิดผมเอาแนวทางเอาเวลาผมไปทุ่มเทให้กับธุรกิจเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่รับผิดชอบในสิ่งที่ผมรับปากเขาไว้ผมก็เลย ไม่ได้รับ consult ให้ใครเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้อนะครับนะ ตอนนี้ก็เตรียมจะทานข้าวโอ้โหร้านวิวโคตรดีผมพามาดูดิ นะครับ ผมพามาดูว่าร้านวิวดีขนาดไหน นี่ สตอรี่ครับนะครับแบบนี้ โอ้ร้านอย่างดีเลย นะก็ใครผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเขาค้อแวะมาที่นี่ได้นะครับ เป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับเขาค้อเลยนะครับนะ ไม่ไกลมากโอเคครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าอยากจะรวยต้องกล้าที่จะคิดแตกต่าง นะฮะทำอะไรก็ได้ที่มันเหมือนกันแต่ว่าเวลาจะใส่ไอเดียเข้าไปใส่ไอเดียที่แตกต่างแล้ว คุณจะโดดเด่นกว่าเขาและคุณจะอยู่รอดแน่นอนนะครับขอให้ทุกคนโชคดี